ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ชายจะช่วยเธอ ลุงตำรวจจะจับคุณ เชียนเชียนอย่าให้พี่ชายไป ช่วยด้วยช่วยด้วย ดีแล้ว พี่ชายฟังคุณ พี่ชายไม่ฆ่าเธอ ถูกต้อง ฆ่าสัตว์นรกตัวนี้ ฉันก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลก ฉันได้เป็นคนที่ตายไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่แล้วน้องสาวของฉันจะทำอย่างไร เชียนเชียนพูดถูก พี่ชายจะไม่ใจร้อนขนาดนั้น เชียนเชียนสบายใจเถอะ พี่ชายจะพาคุณกลับบ้าน ฉันต้องให้ครอบครัวพวกเขาได้รับการลงโทษที่สมควร ในชาตินี้ฉันต้องปกป้องเชียนเชียนอย่างดี เฟิงอี้เซิง คุณ คุณตั้งใจจะฆ่าคนจริงๆใช่ไหม หลี่เฟิงเสีย ถ้าวันนี้ไม่มีเชียนเชียนอยู่ ฉันจะไม่ลังเลแม้แต่น้อย จะฆ่าคุณเลย ฉันบอกคุณหลี่เฟิงเสีย ตั้งแต่วันนี้ ชีวิตดีๆของแม่ลูกทั้งสองของคุณ สิ้นสุดแล้ว ฉันเฟิงอี้เซิงพูดเอง ถึงบ้านแล้วเชียนเชียน หิวไหม พี่ชายจะไปทำอาหารให้คุณกินนะ อืม รอพี่ชายเถอะ น่ารักจัง มัวแต่ช่วยคนแล้ว ลืมเวลาไปแล้ว จนจนเสียงดัง มา เชียนเชียน กินอะไรนิดหน่อยก่อน พี่สาบาน พี่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะให้เธอกินสิ่งนี้แน่นอน ขนมปังขาวและเนื้อหมูแดง ดีไหม อืม มา อร่อย พี่ก็จะกินด้วย เธอกินเถอะ พี่ไม่หิว เธอกินเยอะๆนะ ชาตินี้ ฉันจะเอาทุกอย่าง ฉันจะทำให้เชี่ยนเชี่ยน เป็นเจ้าหญิงที่มีความสุขที่สุด พี่ชาย เป็นอะไรหรือเชี่ยนเชี่ยน เชี่ยนเชี่ยน ไม่ต้องกินข้าวสวย ไม่ต้องกินเนื้อ เธออย่าทิ้งฉันนะ สบายใจเถอะเชี่ยนเชี่ยน พี่ครั้งนี้ จะไม่ทิ้งเธออีกแล้ว แต่จะทำเงินอย่างไรดีล่ะ ฉันไม่มีเงินทุน และไม่มีปัญหา ฉันจะลืมพี่ชายของฉันได้ยังไง เขาเป็นพ่อตาที่เป็นโรงงาน ตอนนี้ สินค้าจากโรงงานกดดันอย่างหนัก ตราบใดที่ฉันนึกวิธีออก ขายมันออกไป ก็จะมีเงินได้ หลี่เจี้ยนกัว อ้า เฝิงอี้เซิง เธอมาทำไม เชี่ยนเชี่ยนก็มาที่นี่แล้ว สวัสดีครับพี่เจี้ยนกัว ดีดีดี เป็นอย่างไรบ้าง อยากรวยไหม ฉันฝันอยากรวยเลย แต่รองเท้านี่ขายไม่ได้ จะรวยได้ยังไง ถ้าเป็นฉัน ก็สามารถขายเธอได้เลยนะ ไปไปไป ในสำนักงานพูดว่า ไปเถอะ เฝิงเซิ่งคุณบ้าไปแล้ว การฉวยโอกาสหากำไรนั้นเป็นอันตรายมาก ชีวิต จนถึงขนาดไม่มีเงินเดือนจ่ายเลย ถ้าคุณยังมีงานประจำอยู่มันมีประโยชน์อะไร ต้องเป็นเวลากว่าหกเดือนแล้วที่ไม่ได้รับเงิน นี่ นี่ไม่ใช่นโยบายห้ามอยู่เหรอ เงินเดือนทวีคูณทำได้ไหม สิบเท่า หนึ่งเดือนห้าพันบาท ห้าพัน เฝิงอี้เซิง คุณไม่ใช่ เป็นแค่เลยคิดไม่ออกใช่ไหม ในยุคนี้คนที่มีเงินหนึ่งหมื่นทั้งหมดอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ หนึ่งเดือนห้าพัน คุณคงไม่อยากให้ฉันโดนยิงใช่ไหม คนจนที่อดตาย และเศรษฐีที่โดนยิง คุณจะเลือกอันไหน คนจนที่อดตาย และเศรษฐีที่โดนยิง เธอเลือกอันไหนเหรอ ในยุคนี้หน่วยงานขาย เคาน์เตอร์เริ่มผุกร่อน คลังสินค้าในโรงงานเต็ม ค่าแรงของคนงานค้างจ่าย สิ่งเหล่านี้ต่างหาก มีมีดแขวนอยู่เหนือหัวเรา สิ่งที่เราทำ ก็แค่ทำให้เส้นทางที่ตันกลับมาเปิดอีกครั้ง เอาเงินที่ควรได้กลับคืนมา เปิดทาง พูดง่าย จะเปิดทางได้ยังไง กลุ่มคนแก่ในหน่วยงานขาย จมูกชี้ฟ้า ร้านเอกชนเหมือนขโมย เธอต้องทำถนนให้ ใครจะเชื่อเธอ ถ้าโดนจับใครจะรับผิดชอบ พี่พี่ อย่าถูกจับไปนะ เชี่ยนเชี่ยนกลัว เชี่ยนเชี่ยนอย่ากลัว พี่จะไม่ถูกจับ พี่ต้องการหาเงินมากๆ จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เชี่ยนเชี่ยน จะซื้อเนื้อมากิน จะพาเชี่ยนเชี่ยนไปโรงเรียน เชี่ยนเชี่ยนต้องการพี่ หลี่เจี้ยนกัว เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องทำ ฉันทำเพื่อเชี่ยนเชี่ยน ฉันก็เพื่อไม่ให้มีเด็กอีก เหมือนเธอ ต้องทนหิวและกลัว นั่น งั้นคุณบอกให้ชัดเจนหน่อย จะทำอย่างไร จะรับประกันความปลอดภัยได้อย่างไร งั้นคุณบอกให้ชัดเจนหน่อย จะทำอย่างไร จะรับประกันความปลอดภัยได้อย่างไร คุณดูสิ แกนหลักอยู่ที่หน่วยงานขาย นี่คือช่องทางที่ถูกกฎหมายที่สุด แต่ก็เป็นจุดที่เจ็บปวดที่สุด ขายไม่ได้ ในยุคนี้นะ หน่วยงานขายเป็นอัมพาต คนฉวยโอกาสมีอำนาจ รองเท้าในโรงงานกองเรียงเป็นภูเขาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือ คือหลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์ที่ตายตัวเหล่านี้ วางรองเท้าโดยตรงที่หน่วยงานขายและร้านเอกชน ต้นทุนสามหยวน เราขายเขาคู่ละห้าหยวน อำเภอหนึ่งขายได้สองร้อยคู่ต่อวัน คือกำไรสุทธิสี่ร้อยหยวน สิบอำเภอละร้อยอำเภอละ ครั้งนี้ฉันขาย ไก่แม่ที่วางขายที่บ้านทั้งหมด ตัดสินใจเด็ดขาด เราก็ร่ำรวยไปด้วยกัน ไม่ทำ ฉันจะหาคนอื่น โชคดีมักซ่อนอยู่ในความเสี่ยง ฉันจะร่วมมือกับคุณ งั้นคุณบอกฉันหน่อย ขั้นตอนถัดไปควรทำอย่างไร ขั้นตอนแรก ไปจัดการกับกระดูกแข็งของผู้อำนวยการหลิวก่อน กัดให้เหลือ สวัสดี คุณหลิวที่เป็นผู้อำนวยการใช่ไหม ฉันมาจากโรงงานรองเท้าหนังของรัฐที่เมืองเหอซาน หัวหน้าฝ่ายขาย หลี่เจี้ยนกัว อ๋อเจี้ยนกัวใช่ไหม คุณมีเรื่องอะไร คุณหลิว คุณอยากให้หน่วยงานขายของคุณ เหมือนกับโรงงานของเรา ก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาเกือบครึ่งปีแล้วใช่ไหม คุณต้องการจะพูดอะไร ส่งเทพเจ้าแห่งโชคลาภมาให้ท่าน รับประกันว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณ ปัญหาเร่งด่วนของหน่วยงานขาย พรุ่งนี้เช้า พี่ชายฉันเฝิงอี้เซิงจะนำของดีมาที่บ้าน คุณต้องมาเจอสักครั้ง ของดี ใช่ รับรองว่าคุณจะพอใจ เป็นยังไงบ้าง แน่นอน เป็นพี่เซิงแล้ว พรุ่งนี้หน่วยงานขาย ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว พี่ชาย ไม่ ไม่มี ห้ามทำร้ายลูกค้าโดยไม่มีเหตุผล พี่ชายแล้วพวกเขาจะทำร้ายคนใหม่ ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น ไปกันเถอะ เราเข้าไปกันเถอะ ดูอะไรก็เป็นของดีทั้งนั้น ชอบชิ้นไหนบอกให้ฉันเอา ฉันมาที่นี่เพื่อขายของ มาขายของใช่ไหม เมื่อออกจากประตูให้เลี้ยวซ้าย ไปที่มุมโน้น เต็มไปด้วยพวกที่คอยฉวยโอกาส คุณจะไปที่นั่นทำไม ไม่ใช่ฉัน ฉันคือคนนั้น เมืองเหอชาน พนักงานขายของโรงงานรองเท้าหนังรัฐวิสาหกิจ เฟิงอี้เซิง ฉันได้มีนัดกับผู้อำนวยการหลิว ท่านดูนี่คือเอกสาร ผู้อำนวยการหลิวของเรา แต่วันนี้ท่านไม่อยู่ ให้ฉันแนะนำใครบางคนให้คุณ ให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นช่วยต้อนรับหน่อย อ๋อได้ ขออภัยด้วยนะ ท่านเจียง ท่านเจียง พนักงานขายจากโรงงานรัฐวิสาหกิจมาแล้ว คุณช่วยต้อนรับหน่อย ทำไมล่ะ ไม่เห็นหรือว่าฉันนอนอยู่เหรอ ดูสิ มีนัดกับผู้อำนวยการหลิว ผู้อำนวยการมีสถานะอะไร เขาเป็นพนักงานขายที่แย่ จะไปพบผู้อำนวยการทำไม เฟิงอี้เซิง เจียงจื้อหยวน เป็นเขาจริงๆ เฟิงอี้เซิง ฟังให้ดีนะ เอกสารของบริษัททั้งหมด ฉันขายให้กับบริษัทที่เป็นศัตรูหมดแล้ว ตอนนี้คุณ ไม่เหลือค่าอะไรเลย เฟิงอี้เซิง คราวที่แล้วคุณทำร้ายแม่ฉัน ฉันยังไม่ได้มาคิดบัญชีคุณเลย มาหาที่ฉันเองเลย เกือบลืมไปแล้ว เจียงจื้อหยวนในตอนนี้ ยังทำงานเป็นนักบัญชีที่หน่วยงานขายอยู่ รออีกไม่กี่ปีเมื่อหน่วยงานขายปิด เขาจะเหมือนหมาที่มาลูบไล้ฉัน คราวที่แล้วคุณทำร้ายแม่ฉัน ผมยังไม่ได้หาคุณมาเคลียร์บัญชีเลย คุณมาหาผมเองเลย พี่ชาย ไม่มีอะไร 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 อย่ากลัว เจียงจื้อหยวน เรื่องส่วนตัวค่อยคุยกันวันหลัง วันนี้ผมมาในนามของโรงงานรองเท้าหนัง มาคุยเรื่องธุรกิจที่หน่วยงานไม่ควรใช้กำลัง งั้นผมจะทำให้คุณตกงานก่อน เอากระดาษแผ่นละ แค่ต้องการคุยธุรกิจ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน แค่บัตรปลอมของคุณ มันปลอมใช่ไหม นี่คือพี่หลี่เจี้ยนกัว ลงนามโดยพี่ชายของผมเอง ไม่ปลอม หลี่เจี้ยนกัวเป็นแค่หัวหน้าฝ่าย เขามีสิทธิ์อะไรในการออกบัตรให้คุณ ผม นักบัญชีของหน่วยงานขาย บัตรนี้ คือปลอม ห้ามฉีก ใบของพี่ชายผม ไปให้พ้นเลย เจียงจื้อหยวน คุณกำลังหาผมอยู่หรือเปล่า ยังอยากจะที่หน่วยงานขาย จะใช้กำลังเหรอ ผมเห็นคุณ ไม่ใช่แค่ทำบัตรปลอม แค่รองเท้าคุณนี่ ก็ขโมยมาจากโรงงานรองเท้าหนัง ใช่ไหมว่าขโมยมา พี่ชาย รองเท้า สกปรกหมด ไม่มีอะไร เชี่ยนเชี่ยน รองเท้าไม่มีอะไร เอาขาของคุณที่สกปรก ออกไปจากสินค้าของผม ทำเสียหาย คุณจ่ายค่าเสียหายไม่ไหวแม้แต่เงินเดือนครึ่งปี ดูสิ นี่มันฉวยโอกาสหากำไร ยังทำตัวหยิ่งโสไม่เลิก บ้าไปแล้วจริงๆ เป็นแบบนี้เลย คนที่ฉวยโอกาสหากำไร ทำให้เราต้องลำบาก สินค้าของหน่วยงานขาย ขายไม่ได้เลย ไล่เขาออกไป ไปให้พ้น ไล่เขาออกไป ไปให้พ้น รีบไปให้พ้น ออกไป รีบไปให้พ้น มา ช่วยพาเขาออกไป ออกไปให้พ้น ออกไปให้พ้น ไปให้พ้น รีบไปให้พ้น ไปให้พ้น ไปให้ไกลๆ หัวหน้า วันนี้คุณคงไม่เจอเขา ใครเหรอ คุณบอกสิว่าฉัน หัวหน้าหลิว ฉันเจียงตัวน้อย คุณมีคำสั่งอะไร เจียงตัวน้อย วันนี้มีลูกค้าจากโรงงานรัฐ แขกคนสำคัญมาหาฉัน คุณต้องให้ฉัน ต้อนรับให้ดี ฉันประชุมเสร็จแล้ว แล้วจะไปที่นั่น แขกคนสำคัญ ไม่มีนะ คุณสบายใจได้ หัวหน้าหลิว เพียงแค่แขกคนสำคัญมาถึง ฉันจะดูแลให้แน่นอน ดูแลให้ดี ได้เลย ดีเลยหัวหน้า พี่ชาย เราถูกไล่ออกมา ไม่เป็นไรนะเชี่ยนเชี่ยน เดี๋ยว พวกเขาจะขอให้เราเข้าไป เจียงจื้อหยวน พอดี ความแค้นใหม่และการแก้แค้นเก่า เรามาคิดบัญชีด้วยกัน มาที่โรงงานรัฐเก่ากันเถอะ รองเท้าหนังวัวชั้นดี แปดหยวนไม่ต้องตั๋วครับ ถ้าพลาดหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีร้านนี้แล้วนะ รองเท้าหนังแกะเกรดแรก คุณลุงคุณป้าลองมาดูสิ ทุกคนมาดูมาส่องกันหน่อยนะ รองเท้าหนังแกะเกรดแรกนะ แปดหยวนไม่ต้องตั๋วครับ หน่วยงานขายของเราก็ไม่มีธุรกิจ ก็แค่คุณคนเดียว ยังคิดว่าจะทำคนเดียวอยู่เหรอ ทำให้ใหญ่และแข็งแกร่งขึ้น ฝันไปเถอะนะ สวัสดีใครครับ ฉันหัวหน้า คุณประชุมเสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้วฉันจะถึงในสิบนาที เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ดีดีดี รองเท้าคุณนี่แปดหยวนจริงๆ แปดหยวนจริงๆ ไม่ต้องตั๋ว ขนาดพอดี ท่านเอาเงินสดไปเลย นี่ดีนะ งั้นอันนี้ฉันเอาแล้ว อ้าวดีแล้ว มาเถอะ เชี่ยนเชี่ยนรับเงิน อืม จับให้ดีนะ เดินช้าๆนะ มาตรงนี้ที เชี่ยนเชี่ยนเก่งมาก มาลองใส่ดูสิ ธุรกิจของเจ้าโรคระบาดนี้ดีขนาดนี้เลย หัวหน้าหลิวจะมาถึงทันที ถ้าเขาเห็นภาพนี้ บัญชีของฉันคงทำไม่ได้แน่ ไม่ได้ ต้องไล่เขาออกไปให้ได้ นี่ ผลไม้แปลกๆสี่ห้าชนิดนี้ ไม่สามารถหวังพึ่งคนขี้เกียจพวกนี้ได้ พี่ชาย ลุงคนนี้ดูเหมือนจะอยากซื้อ มาเถอะพี่ลองดูสิ ฉันบอกคุณนะ ความเหมาะสมสำคัญที่สุดนะ คุณไม่เหมาะ ฉันให้คุณฟรีๆ คุณยังบ่นว่าสูงไม่สบาย มาลองดูสิ มาดูหน่อยนะ แปดบาทต่อคู่ เฟิงอี้เซิง วันนี้ฉันจะไม่ไล่คุณไป วิ่งหนีกันให้วุ่นไปหมด เขียนตัวเจียงกลับด้าน ผู้อำนวยการคุณมาแล้ว แขกคนที่ฉันบอกคุณ มาถึงหรือยัง แขกผู้มีเกียรติ ยังไม่มาเลย ถ้าวันนี้มีคนมาที่นี่ ฉันจะคอยสังเกตคุณทันที คู่นี้ฉันก็อยากดู ว้าวคุณภาพนี่ดีมากเลย ที่นั่นเกิดอะไรขึ้น พวกฉวยโอกาสหากำไร เดี๋ยวนี้ฉันจะไล่คุณไป ช่วยห่อให้ฉันหน่อย คู่นี้แหละอาโอเคมา เชียนเชียนเก็บเงิน อืมทำอะไรอยู่ วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่น ไปอยู่ข้างๆ หลบไปทำไมอยู่ตรงนี้ เจียงจื้อหยวน นายกำลังมองหาการตีอยู่หรือเปล่า ไม่เชื่อใช่ไหม เชฟคุณลองดูสิ พวกฉวยโอกาสหากำไร กล้าหาญสุดๆ ถึงกลับมาที่หน่วยงานขายของเรา ขายของที่หน้าประตู หรือเขาคือเฝิงอี้เซิง